แปะเลยอย่าคิดเยอะ เออ นั่นแหละ โอเค จีจีฮะ ขึ้นมา จีจีครับ ไซรัส <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง V Victory นะครับ และในคลิปนี้จะเป็นการรีวิว deck ธันเดอร์กับเซราโอล่าครับทุกคน ผมได้เอา list deck นะครับมาจากคนไทยนะครับ เขาติดอันดับที่ 19 ในทัวร์ของ Fox EX Super Cup นะครับ มีผู้แข่งขันมากถึง 391 คนเลยครับเพื่อนๆ ถ้าคุณแอดซูนนะครับได้เห็นนะครับผมก็ฝากมาคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยนะครับผม <laughs> ผมได้เอาไป test นะครับใน rank match นะครับทั้งหมด 10 แมตช์นะครับทุกคนชนะ 6 แพ้ 4 ครับเพื่อนๆ ถ้าถามว่า deck นี้เป็น deck ที่เก่งไหมผมมองว่าเก่งระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็จัดการนะครับพวก meta ได้เหมือนกันนะครับมันมีวิธีจัดการอยู่ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆแต่ขึ้นอยู่ว่าการ์ดของเราจะขึ้นมาตามนั้นหรือเปล่านะครับผมถ้าตรงไหนผมอธิบายผิดพลาดไงก็ฝากเพื่อนมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนเขาได้ใส่นะครับเซราล่ามา 2 ใบนะครับถ้าใบนี้นะขึ้นใน turn แรกเมื่อเราเล่นคนแรกคนที่ 2 พยายามลงไปนะครับทุกคน แล้วเมื่อเราผ่าน turn ปุ๊บนะครับจะดึง energy จาก energy zone นะมาแปะที่ตัวเขานะครับ1 จี้ครับเพื่อน เราได้ใส่ eevee แบบใหม่มีเลือด50 นะครับแปะ1จี้ตีไป 10 damage ครับทุกคน ถ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ Active นะครับสามารถดึงนะครับ Thunder นะจากบนมือลงไป EVO ได้เลยนะครับผมหลักๆนะครับเราจะเอา Thunder นะครับผมไว้ข้างหน้าเลยครับทุกคน ด้านหลังเราจะมีเซล่า2แล้วก็ Thunder อีกตัวหนึ่งนะครับ หลักๆเราจะเอา Thunder ไปเล่นคู่ครับเพื่อนๆ Thunder นะครับมีเลือด140 ครับทุกคนแปะ2จี้ตีไป 80 damage นะครับแล้วเขาก็จะมี ability นะครับถ้าเขาอยู่ที่ Active Spot นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับดึง Energy จาก Energy Zone นะครับไปแปะที่ตัวโปเกมอนนะครับผมเขานะครับต้องลดเลือดนะครับ 20 damage ด้วยครับทุกคนถือเป็นการตอดฝ่ายตรงข้ามที่ดีมากๆเลยนะ deck เราอาจจะแพ้ทาง EDD อยู่หน่อยนึงนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็น deck อื่นนะครับการที่เขาลดเลือดมาเงี้ยถ้าเป็นตัวอาชาโมอาจจะไซรัสดึงขึ้นมาฆ่าง่ายๆเลยก็ได้นะครับผมเขาได้ใส่นะปอยบอลเสิร์ฟปี2เบเซอร์รีเสิร์ชจวด2นะครับมาเป็น3มันของ deck นี้นะครับเขามี X Speed 1ใบมาเพิ่มความพิวนะครับทุกคนบางทีตัวเซราอยู่ข้างหน้าใช่ไหมเราก็ใช้ X Speed ถอยเอา EV ขึ้นไปแล้วก็ Evo Thunder ไปเลย เมื่อฝั่งตรงข้ามนะครับแปะจี้เขาได้ลด 20 ไปเลยครับทุกคนมันเป็นการบีบฝ่ายตรงข้ามที่ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วเขานะครับได้ใส่นะโปเกมอนคอมมูนิเคชันมา 1 ใบนะครับที่จริงมีอีก list deck หนึ่งนะครับเขาไม่ใส่โปเกมอนคอมมูนะครับเขาติดอันดับที่ 22 นะครับในทัวร์ของ PMPT Mega Marvel นะครับเพื่อนๆมีผู้แข่งขันทั้งหมด 411 คนนะครับเขาได้ใส่นะครับ eevee Black มาแทนใบนี้ 1 ใบ ส่วนที่เหลือนะเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ผมมาจากที่ผมลองเล่นนะ ผมมองว่า eevee Black อะไม่ได้ช่วยนะ จากหลายๆตาที่ผมลองเล่นนะทุกคน ผมมองว่าโปเกมอนคอมมูช่วยมากกว่านะครับผม แล้วก็ในส่วนของ Elemental Switch นะเขาใส่มา 2 ผมถือว่าดีนะครับ การโยกจี้ของเซราขึ้นไปให้กับทันเดอร์นะครับ เล่นเกมเร็วของเราได้มากๆเลยครับทุกคน การที่เขาใส่แจ้งเคปมา 2 หลักๆนะครับ ถ้าเราเจอในส่วนของตัวบาชาโมนะตีมาเงี้ยทุกคน 120 ติด burn ไฟอีก 20 นะครับทันเดอร์เราสามารถสวนได้ครับเพื่อนๆ ถ้าเราทอยได้หัวนะเขาต้องตีอีกครั้งหนึ่งไงครับทุกคน ผมก็มองว่าหลักๆก็เอาไว้สวน deck ไฟนี่แหละครับผม แล้วเขานะครับก็ได้ใส่ไซรัสมาอีก 2 ใบ ผมถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับเพื่อนๆ จะมองว่าเป็นสามัญเลยก็ได้นะครับผม ถ้าสมมุตินะครับเราเล่นคนแรกนะครับ เราสามารถ EVO Thunder ได้ตั้งแต่ตัวหน้าเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับเล่น deck บาชาโมสมมติด้านหน้าเขาเป็นฮิตมอเนาะด้านหลังเขาอาจจะเป็นตัวอาชาโมใช่เขาแปะ1จี้ที่อาชาโมแล้วใช่เลือดเขาเหลือ 40ใช่ตาหน้าเราไซรัสดึงอาชาโมขึ้นมานะครับตีง่ายๆเลยก็ได้ครับทุกคน แต่ถ้าคนไหนนะครับเล่น deck บาชาโมแล้วก็เจอทันเดอร์นะครับผมมองว่าเรา EVO เป็นบาชาโมไปก่อนนะครับแล้วค่อยแปะจี้จะปลอดภัยมากกว่าทุกคนไม่งั้นนะจะเจอแบบว่าตาหน้าเขาไซรัสดึงอาชาโมขึ้นมาตบง่ายๆเงี้ยฝั่งเราเนี่ยก็เหลือแต่ฮิตมอนะครับเขาแปะ2จี้ตีไปเงี้ยก็แพ้ทันทีนะครับทุกคนก็สู้ค่อนข้างลำบากมากๆแล้วครับผม แล้วเขานะได้ใส่ Copycat มาถึง 2 ใบผมก็ถือว่าดีนะจากการเล่น Copycat นะครับก็คือเราอะสามารถ spam board ได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราก็จำเป็นต้องได้เซราตั้งแต่ต้นเกมด้วยครับทุกคนก็ลงเซราล่าลงไปนะหรือ spam board นะครับผมในการหาในส่วนตัวทันเดอร์ก็ได้นะใช้ X Speed ทิ้งก็ได้ครับทุกคนหลายๆอย่างมันก็ค่อนข้างเอื้อนะครับแต่ที่ผมลองเล่นแล้วผมก็ค่อนข้างสนุกนะถึงผมจะชนะแค่ 6 แพ้ 4 นะทุกคน แต่ผมก็มองว่ามันจริงๆครับผมสำหรับ deck นี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าถามว่า deck เราแพ้ทางอะไรผมบอกเลยแพ้ทางอินดีดี้ครับจะเป็นอินดีดี้ผสมกับอะไรก็แล้วแต่เราค่อนข้างแพ้ทางนะครับแล้วถ้าเป็น อินดีดี้นะครับเมกาอัลเทเรียแล้วก็ชิลลิงด้วยนะบางทีนะครับถ้าชิลลิงตีมาเราจะ X Speed นะครับหรือ Elemental Switch นะครับเพื่อสวนกลับแบบเร่งความเร็วนะเราก็ไม่สามารถทำได้ครับทุกคนมันเลยทำให้เกมของเราค่อนข้างฝืดเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเมกาอัลเทเรียค่อนข้างตีแรงครับทุกคนแล้วก็สู้ค่อนข้างลำบากมากๆเลยนะครับผมแต่ผมก็มองว่า deck เนี้ยเป็น deck ที่เล่นสนุกอีก deck หนึ่งนะครับก็อยากให้เพื่อนทุกคนไปลองกันนะครับผมเดี๋ยวไงเราไปดูในคลิปกันเลยนะครับทุกคนไปครับ ผมขอนำเสนอ Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยมีเกมต่างๆให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Pokemon TCG Pocket ROV TFT Genshin Impact Free Fire และล็อกเวอร์ชันต่างๆ แต่ละเกมจะมีโปรโมชั่นต่างๆ มากมาย ยิ่งเติมมากยิ่งได้ส่วนลดมาก ทุนจดทะเบียนบริษัท 5 ล้านบาท เปิดมากกว่า 5 ปี โปรโมชั่นดีๆ สุดคุ้มและปลอดภัย และปลอดภัยต้อง Over Top Up เท่านั้น ลิงก์ Facebook Fanpage และ Line อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย แหมถ้าผมคนแรกผมก็มันเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> ใช่แล้วคนแรกเราน่าจะมัน ปึ๊บ mirror deck หรือเปล่าเนี่ย ผมกลัวนกเหลืองนะ ทรงนี้ผมกลัวนกเหลืองอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าล้มได้ก่อนก็ถือว่าดีนะ เสียดายนะ แต่ไม่เป็นไรครับผม เราขอแปะก่อนเลย แปะ ไปเลยครับผม ปึ๊บ Copycat น่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะตอนนี้ ว้าว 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 ถ้าตามหลักอะเรา ต้องเล่นแบบนี้นะ แล้วเขาแปะจี้นกเหลืองปุ๊บเขาลดเลือดทุกคน เราพอแล้ว double จี้ครับผม formation ที่ดีที่สุด โอ้โห ขอบอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามเหนื่อยฮะ ยังไงก็เหนื่อย มาแล้วครับ โปเกบอล โปเกบอล เราไม่มีตัดมือนะ ฝั่งตรงข้าม โอ้ พีจอร์ดเหรอ พีจอร์ดดิจี แปะจี้ลดเลือดเลย พีจูตีไม่เป็นการไอ้นี่นะ ลดเลือดนะ เล่นดีนะครับผม ช็อตเนี้ย ช็อตนี้ผมถือว่า อ๋อ ดึงจี้จากที่โซน ลดเลือดนี่หว่า I'm sorry ว้าว ไม่มีอะไรอีกแล้ว พี่จอร์ดมาแน่นอนเลย โอ้โหย บันเทิงฮะ ผมมองว่านกเหลืองขึ้นนะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ต้องเล่นไปก่อนอะ ต้องลองเล่นไปก่อน แต่ถ้าพี่จอร์ดขึ้นเลยก็ แย่หน่อย พี่จอร์ดขึ้นเลยทุกคน ยังดีนะ มี Elemental Switch นะครับ สองทีตายแน่ไอ้หนูฝั่งเราอ่ะ <laughs> ตายแน่ไอ้หนู เธอเป็นลูก ที่ถูกพ่อแม่ขายไป มีวิวไหมครับ เฮ้ย Formation นกเหลืองแล้วครับ ที่จริงถ้าเขาเอาตัวนี้ขึ้นมาตีน่าจะกดดันมากกว่านะฝั่งผมอะ แต่ไม่เป็นไรเท่านี้ก็ได้ ก็เขียนนะอุ้ยหัวหนึ่งแล้วทุกคน เอ้ยยังดียังดี โอ้ ผมเหลือ5เหรอครับ ว้าว ผมใช้อันนี้นะ ผมมองว่าจำเป็นทุกคน แล้วก็แปะอันนี้ปุ๊บ น่าจะดี แพ้ธาตุด้วยอ่ะ เอ้ย โดนเป็นร้อย ถ้าเราโดนซาบีน่าเราแพ้เลยนะ น่ากลัวเรื่องซาบีน่า ต้องได้เจงเคฟมาแปะเซราโอล่าไว้ก่อน ช็อตเนี้ย ก้อยไป ก้อยให้หมด ว้าว โอ้โห 2อันด้วย คือถ้าหากว่าเมื่อกี้เราสามารถสลับขึ้นลงได้ไหม เราทำได้นะ แต่ผมไม่เอา ผมว่าอย่างนี้แหละ น่าจะดีกว่า มันก็วัดดวงเหมือนกันนะทุกคน เจงเคฟ มันต้องแบบนี้ โอเค ครับ ผมเอาแบบนี้นะครับทุกคน เอ้ย ผมว่ายากแล้ว ฝั่งนู้นนะ Copycat ไม่เขาไม่เสี่ยง มีฮิวเหรอ โอ้ จีจีครับผม โอเค ไซรัส <laughs> โอเคครับ อันนี้ list deck คนไทยครับทุกคน ต้องได้ Elemental Switch นี่แหละ น่าจะถล่มได้เลย ถ้าได้หัวเงี้ย แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็น อ๋อ Mega Absol ถือว่าดีนะ ถ้าเราได้ Thundurus เลยทุกคน Thundurus ครับผม Thundurus ปึ๊บ หุย สุดจัด เซราโอล่าครับผม Perfect Form เกิดขึ้นแล้วทุกคน ลงเลย ลงโชว์เลย ไปครับผม ถ้ามีไซรัสสักใบเหรอ มันก็จะดีนะ แต่เราต้องได้ Elemental Switch ก่อนนะทุกคน ใช่ เราต้องได้ Elemental Switch ไปตีก่อน <laughs> ไม่งั้นสิ่งที่เราคาดหวังมันจะไม่เกิดนะวีวิก โอ้ถ้าเราโดนตีก่อนนี้แย่นะเซนเคปก็ช่วยไม่ได้ โอ้ ตัดทำไมเอ่ย โอ้โห งานเข้าขอ Elemental ให้ผมเถอะ โอ้เขาจะใช้ไอ้นี่เหรอ โอ้ผมขอ Elemental ได้ไหมผม ไม่ได้นี่ผมแย่เลยเฮ้ยไม่ได้เรา Elemental เฮ้ย Copycat เหรอครับผมเราต้องใช้ Copycat ว่ะ เราต้องการ Elemental Switch ครับเพื่อนๆแล้วก็เอาไซรัสกลับลงไปก่อน Elemental Switch ก่อนทุกคน Elemental อุ้ยโอเค ดี แปะอีกจี้หนึ่งนี่โดนแน่นอนอ่ะเอ้ย ตีฮะ มา10คิวคุณจอยก็ไม่ช่วยครับผมเพราะเขาต้องแปะจี้ไง โอ้คิวก็ไม่ได้เขาต้องถอยครับผมเราไม่มีไซรัสนี่คือข้อเสีย จีจีครับโอ้โหอย่างไว Perfect Form ผมว่าซุยคูนว่ะ ไม่ใช่พาวเกียร์เพื่อนๆ เออ ออกเลยปะล่ะ ไม่มีทางอยู่แล้วฝั่งนู้นน่ะ แต่เขาจะใส่ซุยคูนไหมอาจจะใส่นะ พาวเกียร์ตี150นะ เราว่าเราแปะให้ตัวนี้ก่อนละกันทุกคน เราอาจจะสลับเอาขึ้นไปได้นะครับผม เอ้ยผม X Speed เลยได้นะ โอเค ถ้าเขาแปะเขาลดเลยไงทุกคน ผมว่าดีกว่าครับ ผมชอบแบบนี้มากกว่า โอเค ตาหน้าไปวัดดวง ว่าจะได้หรือเปล่าเนาะ เราต้องการ Elemental Switch มี Copycat เหรอ ตามเมื่อกี้ โอ้ย โดน โดน รีดหมดอะ รีดจนหมดตัวทุกคน <laughs> รีดจนหมดตัว โอ้ซุยคูนนะฮะ แปะอะไรอะ แปะซุยคูนมะ จะแปะซุยคูน โอ้ แปะตัวนี้เหรอ เพื่อทำ damage เราเลยเหรอ อ๋อ อาจจะแปะแค่นี้ไง ใช่ อาจจะแปะแค่นี้ ครับ มาละเซราอีกตัวอาจจะไม่ได้ลงหรือเปล่า มีโอกาสมากๆเลย ถ้าถามผมอยากลง eevee ไหมโอ้ ถ้าเขาสู้สักหน่อยก็0-4มันนะ <laughs> อ้าว mirror deck ทุกคน แหมถ้าเขา EVO ได้เลยนี่เราเสร็จเลยนะ <laughs> เสร็จแน่นอนวีวิกถ้า EVO ได้เลยเนี่ย โอ้ไม่ใช่ว่ะ โอ้ย แต่ก็ตีไปก็แพ้นะเนี่ย อือฮึ โอ้โห แล้วเราจะสู้อย่างไร นึกสภาพไม่ออกเลย อือ อือหือ นึกไม่ออกนะ ทันเดอร์ถ้าปุ๊บ อุ้ย ถ้าไททันเดอร์นี่มีโอกาสนะ ว้าว ว้าว ทันเดอร์ไม่ลดดิ เหลือ120 110อ่ะยังรอดได้ทุกคน อ่ะผมย้ำที่เซราเลยอ่ะ ผมติด JNK ผม ซัดขึ้นก่อน ต้องติด JNK เผื่อไว้นิดนึง เผื่อจะเลสอะไรเงี้ย อ่ะ แต่ติดจี้ในก็ต้องมีเจ็บมีจุกกันบ้างอ่ะ มันก็ต้องมีเจ็บมีจุกกันบ้างทุกคน ถ้าเขามีฮิวผมแย่ ไม่มีฮิวผมชนะได้ครับ โอ้โห กูดแม่ด้วย แต่ไม่พอปะไม่พอ จีจีครับผม โอเค นี่แหละผมรอจังหวะไม่ลงตัวหลังนี่แหละ <laughs> ลุ้นอยู่เราตีเลยทุกคน ขอบคุณมากๆครับ จีจีครับผม เอ้า บูสเตอร์กระเจาะหลังเหรอครับผม นี่เขาเจาะหลังถ้าเราแปะไปเป็น70น่าจะดีกว่านะโอ้ผมต้องตีหลายทีทุกคน โอ้ take your bench ด้วยเหรอครับผม2จี้ถอยอะ ถ้าเราเอาทันเดอร์ตัวหนึ่งเก็บตัวที่ผมมาจะเป็นอีวุยใช่ไหมครับ อีวุยปุ๊บวันแล้ว งั้นเราก็ X Speed โชพาวไป ถ้านายมีการแปะจี้นายต้องบาดเจ็บ มันต้องมีการบาดเจ็บล้มตายกันบ้างแหละจริงๆ ให้ไวครับผม เล่นในตัวนี้ก่อนเลยทุกคน เขามีเจาะหลังอ่ะเราโดนไซรัสขึ้นไปได้อยู่แล้วนะ อ่ะฮะ อย่าเพิ่งลงนะ อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง เขาแปะจี้ตัวนี้ไม่ได้ทุกคนต้องแปะหลังฮะ เขาจะมีอาชามูหรือเปล่าที่น่ากลัว สามารถแปะหลังได้จริงทุกคน อ่าฮะ โอ้ โอเค เราไม่ควรไซรัสฮิตมอนะ เราลงตัวนี้ไม่ได้หรอกฮิตมอเจาะทุกคนแต่ถ้าเขาลงอาชาโมเขาต้องแปะจี้ใช่ปะล่ะ ถูกปะจังหวะนั้นเราก็ไซรัส มันจะ work ที่สุดทุกคนและฮิตมอน่าจะตาย อาชาโมผมว่ามีอาชาโม แปะเฮ้ยอย่าคิดเยอะ <laughs> แปะเลยอย่าคิดเยอะนั่นแหละ โอเค จีจีฮะ <laughs> จีจี เจาะหลังโอเค อุ้ยถ้าอย่างนี้เรา ไซรัสได้ทุกคน ขึ้นมา GG ครับ โอเค เอ้าซาวาบูเลยเหรอ ปัญหาคือเราจะหลับหรือเปล่าไง แต่ถ้าเป็นแบบนี้เราเอาอีวุยขึ้นหน้าดีนะ เพราะว่าเราสามารถอีโวทันเดอร์แล้วก็กระหน่ำซัมเมอร์เซลได้เลยนะ มีอินดี้ด้วย ขอดูหน่อยได้เลย ว้า ว้า เอาแปะไปก่อน อาจจะได้ใช้อะ เอางี้แล้วกัน เราก็ไม่มั่นใจทุกคน ผมแปะตัวหลังนะ แปะไอซาวาวูตัวเนี้ยก็ได้ น่าจะดีกว่า ตีหลับเหรอวัดดวงจัดๆเลยนะ <laughs> โอ้โห ไอเราก็คิดว่าจะตีหลับ โถเอ๋ยว่าแล้วมีมา ผมก็เลยติดเจงเคสไปก่อน โอเค โอเค อ่าฮะ เอางี้ไปก่อนทวน ผมว่า work โอ้ว้าวอินดีดี้เหรอครับ อินดีดี้มันฮิลได้ก็จริงนะ แต่ว่าถ้าเราเอาทันเดอร์ไปลุยเลย ผมว่าน่าจะ work นะทุกคน ถ้าเชลลิงตีมาแล้วก็เอานี่ลุยได้ ผมโยนจี้นะ ผมต้องการให้ตัวนี้มีจี้เล่น แค่นั้นเอง ตุ้ม คิวก็ไม่ได้ฮะ ต้องถอย ถอยแล้วนะ บาดเจ็บ โอเค แล้วก็10 70ถอยไซรัสชนะ โหตาแรกที่ชนะ deck เมกาอัลทาเลียอ้าว ยอมเหรอครับผม GG ครับผม ยอมเขายอม โอ้ย ชนะ6แพ้4ทุกคน deck นี้ผมว่ามันเหมือนกันนะผมว่ามันดีทุกคนไปลองกันได้ครับผม โอเคครับทุกคนก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถทำได้สูงสุดก็คือ3 win streak นะครับชนะ6แพ้4ครับทุกคนตาที่แพ้ที่ผมลองดู replay ที่ผมลองเล่นนะผมไม่ได้เล่นพลาดเลยนะครับทุกคนแต่บางทีบางจังหวะเนี่ยที่เราต้องการการ์ดขึ้นไปปิดเกมอย่างเงี้ยหรือว่าช่วงแบบต้นเกมที่เราจะสามารถถล่มได้ถ้ามีการ์ดนี้อยู่บางทีมันไม่ขึ้นมาครับทุกคนแค่นั้นเองทำให้เราไม่สามารถต่อ combo เพื่อไปชนะฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผมก็มองว่า deck นี้เป็น deck ที่เก่งอีก deck หนึ่งนะครับทุกคนแบบมือขึ้นแบบป๊อกๆหน่อยนะผมมองว่าจัดการฝ่ายตรงข้ามได้สบายเลยนะครับผมหรือว่าขอให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับอีโวนะครับร่างของฝ่ายตรงข้ามได้ช้าไปสัก turn หนึ่งนะแล้วเราเรียกทันเดอร์ได้ก่อนแล้วมีสลัดด้วยผมบอกเลยโอกาสที่เราชนะมันสูงจริงครับทุกคนถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Victory ทีนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ